แต่ฉันแค่คิดว่า
ไหม เอางั้นเอางี้ไหมคะถ้าเกิดว่าคุณเจอแล้วเขาคุณรู้สึกว่ามันอันตรายคุณโทรหาแนนไหม
ครับ ปัญหาตอนนี้คือมันก็เหมือนผมหลบใต้กระโปรงแนนสิครับซึ่งผมก็มีศักดิ์ศรีของผมนะ
เรียกว่าหลบค่ะแต่ แนนเป็นตำรวจแนนก็ต้องช่วยไหมคะ
แต่สำหรับเฉินแบบนั้นมันคือหลบนะครับแนน มาลองอะไรกันดีกว่า
ขับเลยขับเลยไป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 เลย
ฮัลโหลแนน ฮัลโหลแนนได้ยินเฉินเปล่า
ได้ยินค่ะได้ยิน
แนนปัญหาคือเมื่อกี้เฉินเจอจูอะ
อ่ะฮะ
จูมันเป็นตำรวจอยู่นี่แนนรู้หรือเปล่าเนี่ย
เหรอคะ
อืมแนนรู้เรื่องไหม
ก็ รู้อะค่ะ
แนน
แต่ว่าค่ะ
อันไหนตอนแรกแนนบอกไม่รู้
ไม่ไม่ก็เห็นเขาบอกว่าเขาขอออกจากตำรวจแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาอนุมัติหรือเปล่า
แต่ปัญหาคือคนที่เราเจอเมื่อวานนะคือ Ajuu แนนจะไม่รู้ได้ไง
เพราะว่าน้องไม่ได้ยินเสียงเขา
ฮะ นี่แนนโกหกเฉินเหรอ
แน่จะโกหกทำไมอะคะ
แนนทำแบบนี้เฉินเสียใจนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเฉิน แนนโกหกอะไรอะคะ
แนนรู้ใช่ไหมแต่แนนไม่บอกเฉินเหรอ
แนนรู้แนนก็บอกสิคะแนนจะโกหกทำไมล่ะ
ก็นั่นน่ะดิเฉินก็ไม่เข้าใจว่าแนนโกหกทำไม
อะไรนะคะ
นั่นดิเฉินก็ไม่เข้าใจว่าแนนโกหกทำไม
ไม่คุณเฉินคุณฟังแนนก่อนสิคะไม่ใช่คุณจะฟังอยู่คนเดียวอะคิดคิด
อ่ะ ได้กันว่าไง
ก็แนนไม่ได้คุยกับเขาเมื่อวานเขาแนนไม่ได้ฟังเขาเลยแนนไม่รู้ว่าเขาเป็นใครด้วยซ้ำก็เขาไม่ได้พูดออกมาแนนจะรู้ได้ไงอะคะ
อ่ะงั้นแนนรู้เมื่อไหร่ อ่ะงั้นแนนรู้เมื่อไหร่ครับ ว่าไงแนนรู้เมื่อไหร่ แนนรู้เมื่อไหร่ครับ
อะไรนะคะ
แนนรู้เมื่อไหร่ครับว่าจูเป็นตำรวจอยู่
ก็เพิ่งรู้เมื่อเย็นนะคะ
กี้กัปตันเรียกผมป๊าป๊าแม่ง
รู้เมื่อเย็นเมื่อเย็น
เพราะ
ช็อกเลย
นี่
ว่า
ขอความจริง
แนนไม่ขอพูดดีกว่าค่ะ
ขอความจริง ถ้าแนนพูดกับเฉินตรงๆเฉินก็จะพูดกับแนนตรง
ไม่ได้ เออ กูหัวแดงแต่กูไม่ใช่พ่อมึงนะ
รถใครอ่ะรถใครอ่ะสีเทารถใครอ่ะ
ๆสรุปว่ารู้เมื่อไหร่
เรื่องอะไรคะ
เรื่อง Ajuu ยังเป็นตำรวจอะแนนรู้เมื่อไหร่
แต่แนนเพิ่งรู้เมื่อเย็นนี้เอง
เมื่อเย็นนี่เย็นเมื่อไหร่
แต่เรื่องเย็นวันนี้เย็นวันนี้นี่แหละแต่
ประมาณกี่โมง ว่าไงประมาณกี่โมง
อะไรนะคะ
ประมาณกี่โมงครับ
ก็ กี่โมงอ่ะ สักประมาณ สิบ สามนาฬิกามั้ง
นั่นมันบ่ายนี่
อ๋อนะอ๋อมั้งใช่ แนนยิ่งในในปลาทองอยู่ล่ะ
ว่าไงครับไอดอลทำอะไรครับ
แหน
หลงหลงลืมลืมๆน่ะสมองในโลก
ไม่ต้องมาทองเลย
เอ้ยสมองไม่ค่อยจะ
ไม่ต้องมาทำมาทองเลย
ดูจ้า
ไม่คุณเฉิน
คิดถึงชะมุย
เดี๋ยวคุณคั้นแนนเกินไปแล้ว
เหนื่อยไหมช่วงนี้
แล้วแนนรู้ไหมจูกำลังจะฆ่าเฉินอะ
เหนื่อยไหม สู้ๆนะจ๊ะ
จะฆ่าคุณทำไมอะคะทั้งๆที่แนนเป็นคนบอกให้เขาหยุดเรื่องนี้แล้วนะ
แต่เขาไม่หยุดไงเขาเอาปากฉลามจี้เฉินนะ เฉินไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาปากฉลามมาจากไหนแต่เขาเอาปากฉลามจี้เฉินนะ
เขาจะมีปากฉลามได้ยังไงอะคะ
ใช่ก็นั่นแหละที่เฉินยังสงสัยอยู่ว่าเขามีปากฉลามได้ยังไง เขาเอาปากฉลามจี้เฉิน
พี่คุยกับใครวะ
พี่เวแนนอยู่
ทำมาแล้วเหรอ
อ๋อโทรศัพท์
ใช่ครับเฉินไม่รู้ว่าเขาเอาเวลาไหนไปทำแล้วเขาทำมาได้ยังไงแต่รู้แต่ว่าเขาเอาปากฉลามจี้เฉินนะแนน เฉินเลยเข้าใจว่าแนนช่วยเขา
สวัสดี
แนนจะช่วยเขาทำไมทั้งๆที่เขาทำแนนเจ็บอะ
ก็นั่นแหละที่เฉินยังไม่เข้าใจ
เข้าของ
แนนมีคำตอบ
คุณประเมินแนนต่ำมากเลยนะคุณเฉิน
คือเฉินไม่ได้ประเมินแนนตาม แต่เฉินถามว่าแนนรู้หรือเปล่าล่ะว่าเขาเอาปากฉลามมาจะฆ่าเฉินนะ
เออ
ค่ะ
เฮียเงินสดเจ้าของเงินสดหน่อยดิ หนึ่งห้าสี่
ก็แนนไม่เชื่อด้วยว่าคนอย่างเขาจะมีปากฉลามเขาจะมีปาก
ประมาณสองพัน
ก็นั่นแหละ
ฉลามได้ยังไง
นั่นแหละที่เฉินตกใจเหมือนกันว่าเขามีได้ยังไง
ได้หรอ ใครมีเงินสดปะ
เดี๋ยวผมไปกดให้ไหมครับพี่
เฉินถึงบอกแนนนี่ไงว่าเขา
อ่ะพี่ไปกดให้ไหม
ว่าว่าเขามีได้ยังไง
คนลำบากนะไม่ต้องหา
แนนไม่รู้จริงๆค่ะเรื่องเนี้ย ถ้าแนนรู้แนนก็คงจะบอกคุณไปแล้วล่ะแนนจะจะแนนจะโกหกทำไมอ่ะ
โอ้พี่
ถ้างั้นแนนก็ต้องช่วยเฉินหยุดเรื่องเนี้ย ไม่งั้นแบบนี้เฉินก็โดนดักทำร้ายเรื่อยๆเลยนะ คิดดูดิแม้กระทั่งตรงแถวสอนอหรือว่าทะริมทะเลเขาคิดจะฆ่าเฉินตรงปั๊มอะ
ปั๊มไหนคะ
ปั๊มบนน่ะ พอดีเขาพอดีตรงหน้ากิจกรรมปุ๊บใช่ไหมเขาล่อให้เฉินขึ้นรถเขาไป เพราะเฉินไม่รู้ว่าเขาเป็นใครไง เสร็จปุ๊บเขาก็ควักปลาฉลามขึ้นมาแล้วก็ปล้นเงินเฉินไปหมดเลย
งั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรื่องเนี้ยแนนจะลองคุยกับรองผบให้เนาะ
อย่าเลยเฉินไม่อยากเฉินไม่
โอเคไหมจะได้เป็นกลาง
เฉินไม่อยากให้ถึงขั้นนั้นนะแนน
อะไรนะคะ
คือเรื่องนี้มันเป็นเหมือนเรื่องส่วนตัวของเราแล้วอะ แล้วถ้าสมมติว่าจูเมื่อกี้จะทำร้ายแนนเฉินทำยังไง
ก็ แนนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณเฉินแนนอุตส่าห์ออกมาแล้วนะคะ
แต่ดูแล้วเหมือนเหมือนอาจูจะไม่ยอมให้แนนออกมานะ
อะไรนะคะ
แต่ดูแล้วเหมือนจูมันจะไม่ยอมให้แนนออกมานะ
อะไรนะคุณเฉินเมื่อกี้ไม่ได้ยินคุณเล่ยอะฮัลโหล
แต ดูแล้วอ่ะแต่ดูแล้วอ่ะเหมือนจูมันจะไม่ยอมให้แนนออกมานะ
คิดว่าคุณจะทำยังไงอะ
เฉินว่า เราควรต้องเคลียร์เรื่องนี้กันเองอ่ะ เพราะเฉินก็ไม่อยากให้เรื่องมันถึงขั้นรองตำรวจเพราะไม่งั้น มันก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่อ่ะ แล้วคือเรื่องนี้มันเป็นเหมือนเรื่องของเราแล้วเฉินไม่อยากจะทำแบบนั้นอ่ะ ถูกไหมล่ะ
เป็นเพราะเรื่องของคุณเฉินกับเขาสองคนหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องนั้นด้วยหรือเปล่าครับอันนี้เฉินก็ไม่แน่ใจ
อาเธอร์มานี่หน่อย ครับพี่ชาย
แต่แค่ว่าเฉินแค่สงสัยว่า แนนรู้เรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่เฉินเชื่อใจแนนนะครับว่ายังไงแนนคงไม่รู้หรอกเพราะว่า เฉินเชื่อว่าถ้าเกิดแนนรู้แนนก็คงไม่ปล่อยให้เขาทำกับผมแบบเนี้ย
ค่ะแนนพูดความจริง
ก็ใช่ไงเฉินได้บอกเฉินเชื่อแนนนะ
แล้วคุณเฉินล่ะคะมีอะไรที่จะบอกแนนหรือเปล่า
มีอะไรที่จะบอกหมายความว่าไงเหรอ
อะไรจะบอกแนน
หมายถึงเรื่องอะไรครับหมายถึงบอกเรื่องอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีคือที่เฉินจะบอกคือเรื่องแค่นี้แหละว่าตอนนี้เขาพยายามจะหาวิธีฆ่าเฉินอยู่อะแล้วคือ ล่าสุดคือเขามีปากฉลามแล้วเฉินก็เลยตกใจนี่แหละ แล้วตอนแรกเห็นเขาพูดกันว่าอาจูออกตำรวจแล้วแล้วปัญหาคือตอนนี้อาจู
ไม่
มันเหมือนโจรที่อยู่ในตำรวจอะ
ของห้ามั้ง
แนนไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเขาเคยขอยื่นเรื่องเสนอออกจากตำรวจไปแล้วแต่เหมือนเขาจะหายไปพักนึงแนนก็เลยคิดว่าเขาน่าจะออกจากตำรวจแล้วล่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆเขากลับมา
ตอนนี้เฉินว่าเราควรเคลียร์เรื่องนี้กับเขาไหม นายคิดว่าไงครับ
เดี๋ยวพี่แอดรอบอีกลุง
เคลียร์
คือ
เคลียร์แบบไหนอะคะ
อย่างน้อยก็เคลียร์เรื่องเราสามคนนะอย่างน้อยเฉินอยากจะรู้ว่า แนนไม่ได้ไม่ได้อยู่ข้างเขาจริงๆอะ
แล้วพี่เหมือลุง
ครับ
แล้วแนนจะเชื่อใจได้ยังไงว่าคุณจะไม่ทำร้ายใครทั้งนั้นที่เราจะไปคุยกัน
ทำร้ายหมายความว่าไงครับ คือปัญหาคือตอนเนี้ยเขามีปากฉลามปล้นเฉินไป แต่คือตอนเนี้ยคือเฉินไม่รู้อะไรเลยว่าตอนนี้แล้วคือเขาเป็นตำรวจอยู่หรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงกันแน่
อ่ะคำตอบตอนนี้คือใช่ค่ะเขาเป็นตำรวจอยู่
และคิดดูดิเขาเป็นตำรวจแต่เขาปล้นผมเลยนะ แล้วแนนคิดว่า
แล้วเรื่องเนี้ยคือเอาง่ายๆนะถ้าแนนพูดตามหลักกฎหมาย ถ้าเขาปล้นเราก็ต้องพูดเรื่องกฎหมายเราก็ต้องคุยกับรองผบ ยศที่สูงกว่าเขาที่เขา
แต่คือ เฉินไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นไงไม่อยากจะให้มันเป็นเรื่องอย่างนั้นไงเพราะว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะมันก็เป็นเหมือนเรื่องของกรมตำรวจไปแล้วอ่ะ
อันพี่สู้
อย่างน้อยคือเฉินจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเราเองเฉินอยากจะให้เขาเจ็บใจมากกว่าการโดนปลดออกอ่ะ เฉินเลยคิดว่าแนนน่าจะ ช่วยเฉินได้ถ้าเกิดแนนไม่ได้เข้าข้างเขา แนนว่าไงล่ะครับ
แบบไหนอ่ะ
ก็ อย่างน้อยก็แค่ มาช่วยมาช่วยเฉินนะครับ ไม่ได้ช่วยเพื่อทำร้ายหรืออะไรเขานะแต่แค่ เฉินไม่ได้คิดจะทำร้ายร่างกายเขาหรอกแต่ แต่เฉินแค่คิดว่า
ไหม เอางั้นเอางี้ไหมคะถ้าเกิดว่าคุณเจอแล้วเขาคุณรู้สึกว่ามันอันตรายคุณโทรหาแนนไหม
ครับ ปัญหาตอนนี้คือมันก็เหมือนผมหลบใต้กระโปรงแนนสิครับซึ่งผมก็มีศักดิ์ศรีของผมนะ
เรียกว่าหลบค่ะแต่ แนนเป็นตำรวจแนนก็ต้องช่วยไหมคะ
แต่สำหรับเฉินแบบนั้นมันคือหลบนะครับแนน เฉินก็อยากให้แนนเข้าใจด้วยว่าเฉินก็มีศักดิ์ศรีของเฉินนะ เรื่องนี้เฉินอยากจะให้มันเคลียร์ด้วย
เอางี้
ตัวเราเองอะ
เดี๋ยวแนนจะไปคุยกับเขา
แนนคุยกับเขาไปมันจะช่วยอะไรได้อะ
ๆโอ้ยโอ้ย
และแนนรู้ได้ไงว่าเขาจะฟัง
โอ้
แนนเสนอข้อไหนให้คุณคุณก็ไม่เอาอ่ะคุณจะให้แนนทำยังไงล่ะคะ
ก็อย่างน้อยก็อยากให้แนนช่วยผมเคลียร์เขาอะ
ยืนข้างพี่ชายดีกว่า ยืนข้างอาสองอันตราย
เราเคลียร์กันสามคน
อืม นิดหน่อย
เคลียร์ในฐานะที่
ตัวเดียวมังกรจะนั่งเลยเห็นไหม
ผมอยากรู้เหมือนกันว่าแนนจะอยู่ข้างผมหรืออยู่ข้างเขา อย่างน้อยผมจะได้รู้ว่าผมควรจะต้อง
เอ้า
ฮะ
เดินหน้ากับแนนต่อหรือว่าผมควรจะถอยออกมา
เมื่อกี้ใครแลบลิ้นนะ
ใครอ้วกวะ
เจ๊
แนนคิดว่าไงล่ะครับ ฉันขอมากไปหรือเปล่า
วิ่งผ่านไปเมื่อกี้ไง
ใครอ่ะ
เจ๊สีสมอนไง
แต่คือแนนก็อยากจะเคลียร์ให้มันจบๆสักที
ว่าอยู่ใครแลบ
ให้ไอ้ดับมา
ล่ะ เพราะแนนก็
ก็ใช่ครับ
ไป
ลุยครับ
ปวดหัวมากพอแล้วค่ะคุณเฉิน
พี่แจ๊คครับ
ก็ใช่ไง
ไอ้ดอกพี่แจ๊ค
ไอ้ดับเปล่า
ฉันก็เลยถึงถามว่าฉันก็แค่อยากรู้ว่าตอนนี้แนนเลือกเฉินหรือว่า
ขึ้นรถก่อนเนี่ยคุยต่อ คุยต่อบนรถเร็ว
แนนเลือกจู ก็เลยอยากจะให้เราสามคนมาเคลียร์กันถ้างี้มันมันจะขอมากไปไหมครับ ถ้ามันทำให้แนนลำบากใจก็
ไม่ค่ะแต่ถ้าไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ได้ขอมากเกินไปแต่ถ้าเราแต่ถ้าเราไปคุยกันแล้วถ้ามันจบเนี่ยก็โอเคค่ะ
อ่าฮะ ก็ใช่ไงครับ
แล้วเนี่ย
ฉันเลยคิดว่าเราสามคนควรเคลียร์เรื่องนี้กันดีไหม
อะไรวะ
เจะในดับนะน้องชายตามเร็ว
ค่ะ
ไปครับ
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วนำเลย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 
เปิดเปิดหน่อยครับ
ฉันจะได้รู้ด้วยว่าแนนเลือกเฉินหรือว่าแนนเลือกเขาอะ
ไปเลยพี่ชาย
มัน ไม่ได้บีบแนนมากไปใช่ไหมครับ
นำเลยนำเลย
ไปครับพี่โทนี่พี่ชาย
นำเลย
เฉินก็ลำบากใจเหมือนกันนะที่ต้อง
ตามขัดด้วย
ให้แนนเลือกแบบนี้
เอาเป็นว่า คุณเฉินพร้อมเมื่อไหร่
เฉินพร้อมตอนนี้ครับและแนนล่ะพร้อมเมื่อไหร่
ตอนนี้แนนยังติดเคสอยู่เลยอะดิ เคสมาเยอะมากเลยอะ
งั้นกี่โมงดีครับถ้าคุณแนนจะว่าง
อืมแนนขอเวลาสักครู่ประมาณห้าทุ่มครึ่งโอเค
โอเคได้ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ไปเลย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 
ผมขอไปพูดอะไรนะ
คุยกับใครเนี่ย
อันนี้มัน airdrop ไอ้นี่นี่
มือเปล่าเราไปเราไปลงไปโหดเลยให้ผู้เล่นใหม่ถ้าไม่ใครเปิดก็เราเนี่ยจะเปิด ไม่ใครเปิดอีกแล้วไปพวกเราลงโหดเลย
โห
เกือบเกือบโดนเสาไฟทับหัว
สายฟ้าไม่ทับหัวสลบก็บุญเท่าไหร่แล้ว นนนน
เฮียครับเฮียเฮียเฮียครับ
เออ ว่าไง
ฟังข้อเสนอผมก่อน
อะไรหรอ
เรากระทืบแต่คนที่มีแก๊งไหมคนที่มาเออคนที่ไม่มีแก๊งให้เขาปล่อยเขาไปเลย
ก็ได้นะ คนไม่มีแก๊งปล่อยไปเลย เออปล่อยเขาไปเลย
เนี่ยแหละพี่ผมอยากกระทืบคนนี้พี่ผมขอกระทืบคนนี้
เพราะเพราะอันนี้มันเป็นไอ้ดอกฟ้าด้วยอะ
ก็ดีนะไอ้คนไม่มีแก๊งนี่มีแก๊งก็ถามว่าดิไม่มีเท่าไม่มีแก๊งก็ปล่อยไปเลย
พวกผมเปลี่ยน
ใช่
ก็ได้นะนี่มีแก๊งไม่ถ้าไม่มีแก๊งก็ปล่อยเขาไปไม่ถ้าเขาไม่มีแก๊งปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปเลยถ้าเขาไม่มีแก๊งปล่อยเขาไป
ผ่านไปเลย ใช่ใช่ปล่อยไปเลย
นังปลอบนี่
ไปกระทืบคนมีแก๊งดีกว่า
ใช่เพราะ
คุณรอเก็บเลยคุณรอเก็บเลยครับ
คนไม่มีแก๊งเขาเป็นผู้เล่นใหม่อยู่แล้วอะ
ก็ได้นะก็ดีนะอันนี้พี่เห็นด้วย
แบบนั้นดีกว่าครับเอาแบบนั้นดีกว่า
นู่นไงคนมีแก๊งอยู่นู่นอ่ะบานเลย
ใช่เขาลงช้าอย่างเงี้ยเราก็พอลงก็เอาแม่งเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเอาแม่งเลย
อันนี้แก๊งแอล แอล นี่
เฮ้ยมาแล้วไปเดี๋ยวบวกเลยงั้นบวกเลยกันตัดเลือดให้เขาไอ้คนไม่มีแก๊งเลย
เอาเลย
อันนี้ปะเอามัน
ไปดิ อะไรเขาจะควักอาวุธทำไม
แอล แอล นี่
เฮ้ยควักทำไมวะ
ฟังไม่ได้มันฟังไม่ได้
ตัดให้พี่โต มองไม่เห็น โอ้โหโอ้โห
โทษทีมังกร
เอาเลยเอาเลย เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
โอ้ยโทษไป
ถอยถอยถอย
ไม่ใช่ครับมันรู้ครับ
พูดเลยไม่พออ่ะ
ขาหมู
ครับผม
เฮ้ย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 
มันมันจังวะ
อยากดูเดือดจัดๆให้ผมหน่อยใจเย็นเดือดจัดๆมันมีครับมันมีมันมี story เดือดจัดๆอยู่แล้ว บัตรพี่ช้าจังข้อผมกระตุกไง ข้อมมันกระตุกครับบัตรมันเลยช้ามันเลย delay delay มันหน่วงไงข้อผมมันกระตุก ไว้เดี๋ยวสองเครื่องน่าจะดีครับ ไว้เดี๋ยว story เดือดๆมีแน่นอนครับผม confirm ว่ามีแน่นอนครับผมรับปากเลยแต่แค่ว่า มันยังไม่ใช่ตอนนี้เฉยๆครับ
เฮ้ยมีคนเปิดมีคนเปิดมีคนเปิดกล่องมีคนเปิดกล่อง
ใครใครชุบผมเมื่อกี้เนี่ย
สี่คน
หมอใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยวผมเอาให้
ของผม
ครับ
เหี้ย ไหนบ้างวะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
กระเป๋าสามสอง
L L ศพไหน
บอกครับ เอ็น จี หมดเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวผมจ่ายรวม
อ่าเดี๋ยว รวมให้ครับ
โอ้โหเชี่ยผมโคตรเยอะเลย
สามสองห้า
เจอกันโรงพยาบาลนะ
รวมได้เลยครับหมอเดี๋ยวเจอโรงพยาบาลเดี๋ยวไปเคลียร์โรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลเตรียมรอรับเลย
เดี๋ยวต้องคิด L เท่าไหร่ ตรงนี้อาจจะรอดก็ได้
เชี่ยสงคราม
หันมาอีกทีแก๊งแม่งนอนหมดแล้ว
รีบไปเถอะเดี๋ยวคนไปโรงพยาบาลเยอะรีบไปโรงพยาบาลก่อนไปเร็ว
รวย
ไปพี่เออ
หมอรวย
หมอก็รวยสัตว์
โอ้โหกระตุกเลยเฮียไปเร็ว
หน่วงจัดเลยอะ ถือว่ากิจกรรมนี้สุดยอดนะ เรียกคนรวมเกือบทั้งเมืองได้อะ
จริงจริงคนมันอยากเล่นทุกคนแหละอย่างที่บอก airdrop ไปแต่ว่ามันไม่มีอาวุธเขาก็ไม่อยากไปถูกปะล่ะมันไม่มีโอกาสได้เลยนะเว้ยถ้าไม่มีอาวุธอะ
เมื่อกี้ตอนจบกันโหยี่สิบกว่าคนมั้ง
พี่อะไรโคตรเยอะเลยเฮีย
สี่สามสิบสี่สิบได้อะเยอะจัดอะ
เยอะสัตว์ ฮัลโหลว่าไงเหรอ
พี่เฉินอยู่ไหนจ๊ะ
พี่เฉินอยู่โรงพยาบาลครับ
โอเคพี่เฉินเดี๋ยวไปรอหน้าโรงพยาบาลครับ
ได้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 
ข้อมูลทั้งหมดเลยใช่ไหม
ได้ครับไป
โอเคไปห้องนู้นเถอะเต็ม
เออเพชรมันขายกันยังไง
โคตรมันโคตรนัวโคตรนัวเนีย
เยอะสัตว์
มันจริง
นัวเนียจริงครับ
คนแม่งโคตรซอมบี้อ่ะ
เยอะ
ซอมบี้ของจริงอ่ะ
แต่หนูยังไม่ได้
จอดเตียงเลยค่ะ จอดเตียงเลยค่ะ เอ็น จี กี่คนคะ
จอดเตียงเลย
รับเลยเกิน
ไม่เต็งว่า
เออ airdrop ยังไม่ได้จ่ายนะ airdrop ด้วยนะ
ใช่วอถามให้หน่อยหอยเจ็ดคน
แป๊บหนึ่งเฮีย
ได้ครับ
แล้วหอยปากเบอร์อะไรบอกเลยครับเท่าไหร่ด้วย
คุณหมอหอย
เดี๋ยวใจอย่างเงี้ย
ไอ้คุณหมอหอมดีฝ่า
คุณหมอหอยคุณหมอหอย
คุณหมอหอมนะ
คุณหมอหอย
ดีกว่า
แต่ก็เปลี่ยนคุณหมอหอมดีกว่า แล้วตอนแรก แล้วตอนแรกหอยหอยหอมเป็นอะไรหรือเปล่าหอยของหมอเป็นอะไรเปล่าทำไมถึงทำไมถึงเรียก
ใคร
โคตรเหี้ยเลย
โอ้โหมีคนจองหมดแล้ว
เต็มหมดเลย
อีกฝั่ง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 พี่อีกฝั่งอีกฝั่ง
เต็มดิไอ้เผือก
กระเป๋าสาม
เขาด่าใครจะเสือก
กระเป๋าสามถึงสองนะโทนี่
นี่เดี๋ยวให้หอยมาพูดก่อนว่าเท่าไหร่หอยครับ
ของ เอ็น จี รบกวนโอนค่านอนเตียงก่อนเจ็ดยับค่ะเจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ด
เนี่ยผมใจเอง
ยับคุณหมอหอย
ใจเอง
โอเคโอเค
เอ่อใครรักษา เอ็น จี คะหมอ
ถ้ามัน
คุณพี่บอกอันนี้เลย
มันอะไรเท่าไหร่อะคุณหมอ
ใช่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 
หนูมีแต่ยังไม่
หนูถามพี่คนนี้เลยค่ะ พี่คนเนี้ยเขาเป็นคนรับของแล้วเขาเป็นคนรวยค่ะ รวยเคลียร์มากเลยค่ะหนูลองถามเขาเลยค่ะลองคุยกับเขาด้วยค่ะ คนนี้เข้าใจดีที่สุดในประเทศแล้วค่ะ เขาชื่อเฉินเผ่านั่น
โอ้ยประกาศสรรพคุณขนาดนี้
สรุปของ เอ็น จี เท่าไหร่ฮัลโหล
ถามคุณหมอดีกว่า
ขายได้เหรอครับ
อ้าวแนน
ใช่ค่ะค่ะเดี๋ยวไปมาคุณพี่ค่ะเดี๋ยวหนูโทรกลับ
มันเพชรมันอะไรเท่าไหร่
แนวสวัสดีครับ
พี่ชายก็ได้
อะไรครับ
มันอะไร
ขายอะไรนะ
สวัสดีจ้า
เพชรเหรอ
แนนมานอนไหม
ตอนนี้เพชร
พี่นอน
เพชรมันเหลือสี่ร้อยสอง
สี่ร้อยหรอ
เอางี้พี่ให้โอนไปให้พี่
แต่หนูมันมีแต่ว่ายังไม่ได้โอน
เรียกน้องมาจะได้นอนไหมเนี่ย
มีมีเท่าไหร่ครับ
มีอยู่สี่อัน
คุณพี่
มันหนักกระเป๋ามาก
คุณพี่
อ๋อเออส่งมาให้ผมก็ได้ครับหนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้า
เต็มแล้วครับเต็มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครบ้างวะเนี่ยใครบ้าง
มาก่อนเต็มยังมาก่อนเต็มยัง
ยัง
อยู่ไหนวะเนี่ยแล้วกูจะลงไงวะเนี่ย
ยังยังยังไม่เต็ม
ถ้าเข้าใกล้พี่ชายจะกัดไหม
ไม่ใช่หมา
ไปห้องนู้นแป๊บนึง
ขอโทษ
อ้าวแนน
จ้า
แม่งเริ่มหมดพลังไว
ไม่กัดหรอกเชื่อแต่บิด
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
อย่าเดินผ่าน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 
เดี๋ยวแจกทำงาน เอ็น จี วันนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมค่อยไป เริ่มไม่ไหวแล้วไหวเฮีย
ปากไม่ดีเนี่ยเฮีย
เริ่มไม่ไหวแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะไม่ไหวแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
ยังไม่หลอมด้วยเหรอเนี่ย
ห้าสี่ใช่ไหม
ยังไม่ได้หลอมด้วยเหรอ
Ajuu ปัญหาคือในฝันกูไม่ใช่ Ajuu ไงเฮียรักกูไอ้พาย
ลุกแจ็คลุกหอย
ลูกครับ
สามสิบเอาขึ้นด้วยครับหายดีแล้ว
ครับ ตกลงนอนเตียงหรือนอนกับพี่
สวัสดีครับ
โอ้ยเลิกแรดแป๊บหนึ่งสิ
มันเลิกไม่ได้เลิกไม่ได้เลิกไม่ได้
มันอยู่ในสายเลือดปะ
ใช่ครับอาเธอร์อยาก
ไม่ได้แล้วนะ
โอ้ยแล้วเนี่ยโคตรเหม็นเลย
โทนี่เฮียโทนี่
แค่หอยปีนแค่หอยปีนเตียงพี่เลยเหม็นขนาดนี้เลยเนี่ย
พันสี่กระเป๋าสามหนึ่งสองนะ
เฮ้ยกระตุกมาขนาดนี้นะ
นอนครับ
โคตรหน่วงโคตรหน่วงออกนอกก่อน
น่วงน่วงมาก
หน่วงสัตว์กูออกเลย
ออกเลยพี่
เมาส์ค่ายไหนอ่ะอ๋อเมาส์ Logitech
airdrop เมื่อกี้แม่งเหมือนซอมบี้เลยพี่เฉิน
เมาส์ดีๆที่เกมเมอร์เลือกใช้ไม่แต่ยังเป็น limited เฮ้ยส่วนงานที่บอกมานี่ มีหนึ่งอย่างคือตอนนี้ถ้ามันพลาดเองก็จัดการได้เลยแต่ถ้าเกิดมันไม่พลาดพี่กำลังรอมันเข้าแผนพี่อยู่แต่พี่ว่าตอนนี้มันระวังตัว
โอเคงั้นก็ผลยากอะผมมีไม้ไปบอลอ่ะมันน่าทุบนาดี
เออดิพี่ว่าพี่ว่าตอนนี้แม่งมันจะโผล่ตัวมาให้เรายากมากอะ
นั่นแหละสิ
มันระวังตัวจัดเลย
แต่ผม แต่ผมก็เตรียมตัวไว้ตลอดแล้วกัน
ดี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 ได้เมื่อไหร่
เดี๋ยวพี่โทรมาพี่
ได้เมื่อไหร่จัดการได้เลยเออได้ได้เมื่อไหร่จัดการเลยถ้าพี่ตัวถ้าฝั่งพี่มันมันมันพลาดเมื่อไหร่พี่โทรมา
บอก ได้ โอเคได้ครับพี่
แต่พี่แล้วมันจะระวังตัวสัสๆตอนเนี้ย
ได้ได้ครับผมแล้วตอนนี้มันมันเป็นตำรวจอยู่ปะมันออกแล้วใช่ไหม
ตำรวจอยู่ตำรวจอยู่ตำรวจอยู่
เป็นตำรวจอยู่เหรอ
แต่ล่าสุดแม่งเป็นตำรวจเหมือนแบบว่าเป็นตำรวจที่แบบว่าเอาปลาฉลามจี้พี่อะเป็นตำรวจแอบแอบแอบจะเริ่มดำแล้วแต่พี่ยังไม่ได้ฟ้องใครเออ
โอเคครับผมได้
ไอ้ที่นั่นเลย
เพราะเรื่องนี้ต้องจบที่เราเว้ย
ถ้าเรื่องหวดอะเออใช่เหมือนกัน
ปุ๊บเป็น
อ่ะ
พี่ลองรวยเลยขับรถ
ไปไปไป
เฮ้ยเออ
พี่เฉินที่ไหนพี่
เอ้ยอ๋อเหรอ
พี่เอาสีพ่นเองไม่ใช่เหรอไม่ใช่
พี่เฉินเลขอะไรพี่
พี่เอาส่งมาให้อะไรครับพี่
ตัวตัวตัวว่างไหม
โอ้โหตัวพี่ไม่ว่างว่ะไว้ที่คนอื่นได้ไหมเออว่าไง
ไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปทำงานแก๊งก่อนดีกว่าไปเดี๋ยวค่อยลองมาดื่ม
ปะปะ
ไม่อยากมาที่ไหน
จะลองอยากลองบอกนะ
เออเดี๋ยวว่าง
ไปไปทำงานแก๊งก่อนดีกว่าไป
ซ่อมรถ
ซ่อมรถไหมพี่รถ
ไปซ่อมรถป่ะ
เอาไปซ่อมก่อนไปซ่อมก่อนไปซ่อมก่อน
เฮียเฮียเดาๆขำๆป่ะว่ากล่องเราเหลือเท่าไหร่คิดว่าเหลือเท่าไหร่กล่องเรา
ให้กล่องไปเมื่อไหร่อ่ะ
ให้กล่องมาเพื่อวันจันทร์นี้ป่ะวันจันทร์หรือ
นี่ก็เพิ่งไม่กี่วันเองนะนี่ก็เพิ่งอาคารเองนะ
ไม่วันวันจันทร์ก็วันอาทิตย์อะ
น่าจะอาทิตย์ป่ะ
อ่าหน้าอาทิตย์เหลือเท่าไหร่
พี่ว่าน่าเหลือประมาณห้าร้อยป่ะจะให้ไปเท่าไหร่อ่ะ
ให้มาหก
เออให้หกร้อยก็เหลือประมาณห้าร้อยอ่ะพี่ว่า
เดี๋ยวดูดูดูรอดูครับ ทางกล่องเอ็นจีเหลือเท่าไหร่อ่ะเหรอใช่กล่องเอ็นจีเหลือเท่าไหร่
น่าจะสี่ร้อยกว่าๆครับ
โอ้โหเร็วกว่านั้นเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งไม่กี่วัน
ใช่คือโคตรเป็นเลยสับ
เราใช้เกือบสองร้อยแล้ววะ
เฮ้ยโทษเอ้ยขึ้นใหม่ขึ้นใหม่อีกทีขึ้นใหม่ก่อนฟ้อง
อ่ะไหนสองกล่อง
สายสปอร์ต
ใช้กันโคตร
สายสปอร์ตอย่างนี้แหละ
เออใช้กันเป็น
ซ่อม
เอาดาวพี่แกงรถซิ่ง
ไอ้เหี้ย
นี่แหละเรามีรถซิ่งเยอะไง
ไอ้เหี้ยผมเหินเกือบทุกวัน
พี่
เรามีรถซิ่งเยอะไง
พี่โทนี่
ฮะ
พี่โทนี่เอ่อขอตังค์พี่ห้าพัน
ห้ามเลย
เอ่อหนึ่งเจ็ดเจ็ดจะโอนให้คนที่ขายเหรียญเนี่ยเหรียญแล้วเงินมันเด้งกลับแล้วเมื่อกี้ผมเอาเงินไปซื้อปินโตหมดที่หกอันไงมันเลยไม่เหลือ